นิทานเรื่องแรคคูนจอมซนกับนกฮูกนักคิด ในป่าชื้นใกล้แม่น้ำมีแรคคูนหนุ่มตัวหนึ่งชื่อว่าอานนท์ อานนท์เป็นแรคคูนที่รักความสนุกและไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง เขาชอบใช้เวลาร่วมกับฝูงตัวตุ่นที่ชอบแกล้งสัตว์ตัวอื่น พวกมันมักแอบไปขโมยผลไม้จากสวนของสัตว์ในป่า ก็แค่เล่นเล่นเองน่าอานนท์มักพูด วันหนึ่งพวกตัวตุ่นชวนอานนท์ไปบุกสวนของลิง อานนท์ลังเลแต่ก็ไปด้วยจนได้ เช้าวันต่อมาลิงร้องโวยวาย ใครมาขโมยผลไม้ข้าเมื่อคืน มีสัตว์หลายตัวเห็นอานนท์อยู่แถวนั้น เขาถูกเรียกไปที่ประชุมกลางป่า อานนท์พูดไม่ออกเขาอยู่ที่นั่นจริงๆ บนกิ่งไม้ใกล้ๆมีนกฮูกเฒ่าชื่อว่าปราดเฝ้าดูอยู่เงียบๆ หลังการประชุมนกฮูกบินมาหาอานนท์ เจ้าอาจไม่ได้ตั้งใจแต่การอยู่กับคนผิดก็ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ อานนท์ฟังเงียบๆ จากนั้นเขาค่อยๆห่างจากตัวตุ่น แล้วหันมาใช้เวลากับนกฮูกแทน นกฮูกสอนเรื่องฤดูกาลการวางแผนและการอดทน อานนท์เริ่มปลูกพืชของตนเองและช่วยดูแลสวนให้ลิง ถึงฤดูแล้งผลไม้ในป่าหายากมาก แต่สวนของอานนท์ยังอุดมสมบูรณ์ เขาแบ่งผลไม้ให้สัตว์ตัวอื่นอย่างมีน้ำใจ ลิงเดินมาหาเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าคือคนละคนกับเมื่อก่อนเลยนะขอบใจมาก อานนท์ยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ เขารู้แล้วว่า คบคนผิดอาจนำไปสู่ความเสียหาย แต่คบบัณฑิตนำไปสู่ความดีงาม สุภาษิตว่าไว้ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล